นะครับกัมพูชาเมื่อวานเนี่ยเจอสิงคโปร์ไม่เจ
ครับ
กัมพูชาแพ้สิงคโปร์1-2นะครับเป็นการไปเยือนคนก็ถามกันมาฝากถามพี่เจ
อืม
ริกดารา
อืม
เกิดอะไรขึ้นครับ2ประตูที่พลาด
โอ้ คือผมว่าเท่าที่เห็นและดูเนี่ย คือลูกแรกมันคือความผิดพลาด
อืม
ส่วนบุคคลนะแต่ลูกสองเนี่ยมันก็เป็น
อืม
ความต่อเนื่องของเรื่องแบบสภาพจิตใจแล้ว
ครับ
นะลูกสองเนี่ยยิ่งชัดเลยแบบ
ครับ
คือ เฮ้ยลูกแรก ออกแล้วมันพลาดลูกสองก็แบบกะให้เพื่อนแบบชัวร์ๆหน่อยก็เลยป้ายแบบ เบาอ่ะ
มันกลายเป็นสั้นไปแล้ว
มันสั้นไป
ชวานัวเขาจ้องอยู่แล้วเขาจ้องเลย
โอ้เขาเล่นลูกฉับฉวยที่เก่งมากครับสิงคโปร์เนี่ยไทยเราโดนเนี่ยนะก็โดนลูกนี้แหละ
ใช่ อิรฟานอ๋อขออภัยอิกซานฟันดี้
คือโดนอย่างนี้แหละก็ตอนที่มาโน่คุมที่เราชนะเขา 3-1 อ่ะตอนที่บุกไปชนะเขาอ่ะที่เตะที่สนามไอ้สิงคโปร์สปอร์ตฮับอ่ะ
อืม อืม อืม
ไอ้ลูก 1-1 อ่ะรถด้านข้างเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรอ่ะอยู่ดีเขาขึ้นมาปุ๊บเขาก็เปิดเข้ามา
อืม ในประตู
เราอยู่ ดีก็ให้เขาโฉบเข้าไปยิงคือเขาจะเก่งลูกแบบโฉ
อืม
บตัดหน้าเสาแรกอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งไทยเราเนี่ย ขนาดบอกว่าอิชิเนี่ยที่แบบเป็นบอลที่เหนียวเนี่ยเสียประตูยากเนี่ยก็ยังโดนครับ
เคี้ยวๆนะ อืมอืม
ดังนั้นคุณภาพเขามีแต่เพียงแค่ว่า2ประตูตรงนั้นน่ะพอมันเสียง่ายสภาพจิตใจของกัมพูชามันลดลงไปเยอะ
อืม อืม
แล้วมันกลายว่าสิงคโปร์ก็แพ็คแล้วพอแพ็คเสร็จปุ๊บโอเคเราได้เห็นแล้วว่าเกมบุกกัมพูชาจริงๆอ่ะน่าเห็นใจเขานะเขาเล่นครองบอลดีกว่านะสถิติที่ออกมาแต่เขาไม่มีคะแนนเนี่ยผมว่า2นัด1แต้มเนี่ยโหดร้ายกับกัมพูชามากในรายการนี้คือเรารู้แหละว่าคอมเมนต์ของกัมพูชากับไทยเนี่ยมันเยอะมากนะครับในออนไลน์แต่ว่ามันนี้ไม่ได้พูดด้วยแบบว่ากลัวกระแสว่าทัวร์กัมพูชาจะมาลงแต่ผมบอกว่าเขาเล่นดีจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ ดี
เขาเล่นมีรูปแบบจริงๆแล้วเห็นไหมว่าตีมอร์พอเล่นอย่างเงี้ย ฟุตบอลพัฒนากว่าผมได้บอกว่า ถ้าเราเจอนะเจอพวกแบบระดับใหญ่ๆอ่ะเราเล่นแบบเนี้ยอย่าไปรับเพื่อเสียประตูน้อยเล่นตามแนวทางที่เราจะเล่นอ่ะแพ้เท่าไหร่ก็ว่าไปตามจังหวะฟุตบอลแต่คราวนี้สำคัญคือนักบอลอ่ะ ผมว่าเขากล้าทำตามโค้ชสั่ง
อืม
แต่ปัญหามันคือคนดูอ่ะคุณรับได้หรือเปล่าพอแพ้เยอะคุณก็ด่านึกออกไหม
ก็ อาจจะรับไม่ได้
ก็นั่นไงมันมีหลายส่วนซึ่งคนที่รับได้ก็มีไอ้มุมเราเนี่ยเราอธิบายพอชนะก็เอาชนะก็อวย
อวย
อวยอีกแล้วไม่มีเหตุผลแพ้แพ้ก็พอแพ้ก็ไปด่าเขา
อืม
ฟังเหตุผลเราด้วยว่าเราพูดเนี่ยเราคงไม่ได้บอกว่าดีโดยที่ไม่มีเหตุผล
ครับ
หรือว่าแย่โดยที่ไม่มีเหตุผลเราคงไม่ได้พูดแค่นั้น
ครับ ครับ
นะครับ
ก็เมื่อวานที่ผ่านมากัมพูชาโอกาสยิงมากกว่าสิงคโปร์เกือบ4เท่า เกือบ4เท่านะครับโอกาสยิงของกัมพูชาเกือบ20ครั้งมั้ง คือ4เท่าอ่ะเกือบ4เท่าแต่ว่ากลายว่ายิงแบบไปกลางประตูหมดเลยยิงไม่มุมเลยนะครับทำให้ก็แพ้ไป1-2
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ